ธรรมคดี ชุดหลวงตาของแพรเยื่อไม้ เรื่องเพื่อนนอน ชีวิตเหมือนการเดินทาง เรือนร่างเหมือนศาลาอาศัย ข้อความที่มีจังหวะจะโคนบทนี้หลวงตาชอบนำออกมารำพันรำพึงเสมอ จำไม่ได้ว่า เก็บเอามาจากกลิ่นไอน้ำลายของใครแล้วก็นำมาหาวิธีอธิบายเอาเสียเอง ชีวิตเหมือนการเดินทาง ก็เพราะว่ามันเป็นอนิจจัง เคลื่อนไปตามปัจจัยอยู่เรื่อยๆ ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกราชาหรือมหาโจร ต่างหมุนกลิ้งไปสู่จุดสลายตัวด้วยกันในที่สุด เรือนร่างเหมือนศาลาอาศัยก็หมายความว่า สังขารร่างกายมันเป็นสิ่งสาทาน ใครจะมาผูกขาดครอบครองมันไม่ได้ เหมือนศาลาเป็นแหล่งพักอาศัยชั่วครู่ชั่วยาม ของผู้สัญจรไปมาแล้วก็จากไปแม้จะรักและชอบศาลาหลังนั้นก็ตาม ไม่อาจจะรื้อขนถอนเอาศาลาไปเป็นสิทธิ์ของตัวตลอดไปได้ คงไปได้แต่ตัวทิ้งศาลาไว้เบื้องหลัง สังขารร่างกายของคนเราก็เป็นเช่นนั้น การอธิบายขยายความใดๆก็ตาม หน้าที่ของหลวงตาบังคับให้ทำเพื่อผู้อื่น คือคนฟังธรรม เพราะหลวงตาเป็นนักเทศน์ แต่บางบทบางตอนที่นำออกชี้แจงแสดงนั้น มันได้กลับย้อนเข้ามาสู่ตนเองบ้าง แม้จะผ่านวาระการแสดงนั้นมาแล้วนานเพียงใด แต่มันก็ไม่ยอมจางจืดไปจากความทรงจำ ติดตามเป็นชนวนให้ใคร่ครวญอยู่เนืองนิด บางขณะเกิดความปีติปราโมทย์ชุ่มชื่น และเป็นเพื่อนใจในยามยาก อย่างบทที่กล่าวมานี้ก็เหมือนกัน รถโดยสาร ได้วิ่งไปตามลำดับณวันหนึ่ง ต่อจากนั้น หลวงตาลงจากรถแล้ว ก็ไปพักอยู่ณบ้านโยมคนหนึ่งเพื่อจะแสดงธรรมในวันรุ่งขึ้น บังเอิญ โยมผู้หญิงคนหนึ่ง ได้มาพบขณะที่ เดินทางอยู่เพื่อตกลงเกี่ยวกับสามล้อไปส่ง แกก็เลยเจรจา ให้ นิมนต์หลวงตาไปพักที่บ้าน ซึ่งเป็นตึกแถวอยู่ในเมืองนั่นเอง เพราะความที่ไม่ได้พบกันมานานจึงสนทนากันเพลินจนล่วงเลยถึงสี่ทุ่มเศษ หลวงตาจึงเอ่ยปากลาเจ้าของบ้าน แต่ว่าเจ้าของบ้านได้จัดเตรียมที่ไว้ให้จำวัดเรียบร้อยจึงไม่ค่อยจะยอมให้ไปง่ายๆเฝ้าเซ้าซี้ให้ค้างจำวัดที่บ้านให้ได้ ฝ่ายหลวงตาก็ไม่ยอมเหมือนกัน เหตุที่ไม่ยอมค้าง จำวัดที่บ้านของญาติโยม อาจจะเป็นสันดานหรือว่านิสัยที่แก้ยากสำหรับหลวงตาเพราะหลวงตาไม่ชอบค้างคืนบ้านใคร แม้แต่บ้านเกิดกำเนิดตนเองแท้ๆนานๆไปเยี่ยมญาติพี่น้องอยากจะให้ค้างที่บ้านเพราะจะได้อยู่ใกล้กันบ้าง หลวงตาก็ไม่ค่อยจะยอม หาทางปลิ้นปล้อนไปพักที่วัดจนได้ จนกระทั่งญาติพี่น้องก็รู้นิสัยกันดี แต่สำหรับบ้านนี้ ก็มีเหตุผลไปอีกอย่างหนึ่งเพราะไม่คุ้นเคยกันนั่นเอง อันว่าบ้านนอกขอกนานี้เพียงสี่ทุ่มเศษๆสำหรับชนบท อย่างนั้น ท้องถนนก็ออกจะเงียบแล้ว รถราที่วิ่งผ่านไปมาก็เกือบจะหาไม่ได้ เหลือแต่รถสามล้อสองสามคันแต่หลวงตาไม่ขึ้นอยากจะคิดอะไรให้มันหายหนักสมองลงบ้างจึงเดินเลาะไปตามถนน ห้องหับร้านรวงส่วนมากก็ปิดกันหมด นานๆจะพบสักห้องหนึ่ง เจ้าของก็ยังนั่งคุยกันอยู่หน้าร้าน และพากันเพ่งมองพระที่เดินอยู่รูปเดียวในยามวิกาลอย่างแปลกใจกระมัง บางรายถึงกับซักถามถึงจุดหมายปลายทาง บางก็ถามลามปามไปจนถึงวัดวาอาราม หลวงตาก็นึกขำแล้วก็เดาเอาว่า เขาคงอยากจะถามต่อไปละมั้งว่าอุปัชฌาย์อาจารย์ชื่ออะไร มันน่าให้เขาถามอยู่หรอกมืดค่ำดึกดื่นอย่างนี้มาเดินที่ว่างเปลี่ยวอย่างนี้มันไม่ชอบด้วยกิจธุระของพระ หลวงตาเดินเรื่อยไปก็พบคนหลายคนหลายคู่เจอเข้าทีไรก็ทำให้รู้สึกเหมือนคนหลงทาง เพราะว่ามันแปลกกับเขา เดินมาจนเข้าเขตวัดท่ามะขามห่างจากตัวเมืองออกไปก็ยิ่งเงียบสงัด สืบเท้าสาวไปตามรอยทางบนพื้นทรายสองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมร่มลงมายามค่ำคืน เมื่อย่างเข้าสู่บริเวณศาลาหลังหนึ่ง ก็พบว่าที่ศาลาหลังนี้มีมุ้งกางอยู่ที่ปีกพลายด้านซ้ายมือ ถัดออกไปก็มีธูปจุดอยู่ในกระถางยังไม่ดับ เอนี่ก็แสดงว่าคนเขาเพิ่งเข้านอนในมุ้งใหม่ๆเพิ่งไหว้พระสวดมนต์เสร็จ หลวงตาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากไปกว่านั้น พยายามเดินด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดเสียงรบกวนแก่ผู้ที่เขามานอนก่อน แล้วก็ค่อยเดินไปสู่ชายหาดที่ท่าเรือ แต่ก็ไม่มีเรือข้ามฟากอีกนั่นแหละ ยืนลังเลหาช่องทางอยู่สักครู่เห็นหมดหวัง ก็ได้ตัดสินใจหวนกลับขึ้นมาที่ตะลิง คิดขออาศัยวัดนี้จำวัดสักคืนรุ่งเช้าค่อยข้ามไปดีฟา เออ พลายศาลาหลังเล็กท่าน้ำนี้อีกซีกหนึ่งก็ยังว่าง หลวงตาก็จึงนั่งพัก พลางก็สอดสายสายตาดูแสงไฟตามกุฏิ ไม่เห็นซะแล้ว เพราะมันมืด พระบนโน้นก็คงจำวัดกันหมด จึงคิดที่จะยึดเอาพาลัยของศาลาอีกข้างหนึ่งยังว่างอยู่นี่แหละ เป็นที่นอน ขณะที่นั่งห้อยเท้าอยู่อีกซีกหนึ่งนั้น กลิ่นธูปที่เขาจุดบูชาพระข้างโน้นมันหอมระเหยมากระทบจมูก ให้รู้สึกคลึ้มคลึ้มขลังขลังชอบก้น กลิ่นธูปนี่มันแปลก ในบรรยากาศที่สงัดเงียบ ความดึกของค่ำคืนช่างกลมกลืนประกอบทำให้จิตสงบดีแท้ มีอำนาจทำให้อารมณ์ของเราวิเวกอย่างประหลาด หากไม่มีคนอื่นมานอนอยู่ด้วย หลวงตาก็คงจะนึกกลัวๆเหมือนกัน แม้เขาจะรับไม่รู้คูไม่เห็นข้างโน้น หลวงตาก็ยังอุ่นใจ ด้วยเหตุมานึกว่า เออ เรามาอยู่ศาลาท่าน้ำนี้ เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว มีเพื่อนนอนอยู่ฝั่งโน้นทั้งคน หลวงตาเปลื้องจีวรออกด้วยอาการสำรวมระวัง ค่อยๆกระพือ จะสลัดแรงก็เกรงว่าเป็นเสียงรบกวนผู้ที่นอนในมุ้งโน้นตื่นขึ้นมา หันเอามือลูบพื้นกระดาน ก็พบขี้ดินขี้ทรายเกลื่อนไป จึงจัดแจงปรุงแต่งให้สะอาดอีกเล็กน้อยเป็นที่นอน จับจีวรค่อยๆปาด เนื้อที่นั้นบนกระดานเบาๆ แล้วก็เอาย่ามวางลงใช้แทนหมอน ก้มลงกราบหมอนรำลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ แผ่เมตตาแล้วก็เอนกายลงนอน ชีวิตเหมือนการเดินทาง เรือนร่างเหมือนศาลาอาศัย เอาแล้วสิ จิตสำนึกมันเริ่มทำร้ายตัวเองเข้าแล้ว มันเกิดสลดสังเวชในชีวิตอันแสนจะเร่ร่อนของตัวขึ้นมาในยามที่มานอนอยู่บนศาลาอกแตกหลังนี้ ชีวิตของหลวงตาดูๆมันก็เหมือนศาลาอกแตกนี่แหละ เพราะใครๆเขาก็ใช้สอย คุณสมบัติหรือว่าศิลปะในชีวิตของหลวงตา เป็นสาธารณะ จึงต้องเร่ร่อนสัญจรไปอย่างไม่มีแผนการ เพราะไม่แน่ใจว่าใครจะต้องการหลวงตาเมื่อไรที่ไหน ผลที่คือทำให้ไม่แน่ใจว่าคืนข้างหน้าหลวงตาจะนอนที่ไหน เหมือนดังที่นอนอยู่นี่แหละ ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการที่วาดไว้สักหน่อยฉะนั้น คำนิยามชีวิตว่าเหมือนการเดินทางเร่ร่อน หลวงตาจึงรู้สึกประทับใจยิ่งนัก ก่อนหน้านี้ การรู้เดียงสา มันเร่ร่อนมาอย่างไรก็ไม่รู้ช่างหัวมันไม่อยากรู้นักหรอก ส่วนอีตอนนับตั้งแต่จำความได้นี่สิมันเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างหนึ่งคืออยากจะไปไปเสียให้พ้นจากบ้านเรือนที่ตนถือกำเนิดกำเนิดขึ้นมา เพราะที่นี่มันไม่มีอะไรจะให้อยากอยู่ พ่อแม่แกก็ไม่ปองดองกัน พี่น้องก็ไม่ปราณี พี่ก็ไม่นำพาก็เรียกว่าน้องไม่ปราณีพี่ไม่นำพาลืมลืมตาขึ้นมาแต่ละวันก็ได้ยินแต่เสียงบ่นเสียงบริพาท น้อยวันนักที่จะได้ฟังถ้อยคำอันรื่นหู อายตนะประสาทมันได้รับแต่การสั่งสมทับถมอยู่อย่างนี้ใจเลยอยากหนีไม่อยากอยู่เพราะมันไม่อุ่นเสียง หนีเข้าวัดดีฝ่า พาตัวเองไปฝากอาจารย์สมภารวัดข้างบ้านขอบวชเณร ก็ไม่ผิดอะไรกับเด็กข้างถนนดอกตอนนั้น ฝ่ายท่านอาจารย์ก็ดีใจหาย ให้สบงจีวรเครื่องบวชชุดหนึ่งหลวงตาถือว่าเป็นเสมือนสายรกที่ห่อพันสังขารในเพศพรหมจรรย์ของตน เปลี่ยนฐานะนามของท่านอาจารย์โดยเรียกท่านว่าหลวงพ่อตลอดมา เป็นเณรแล้วก็ยังมีเรื่องที่ชวนให้หนีอยู่เรื่อยๆ หนีความชอกช้ำหนีความว้าเหวและหนีคุณอาของผู้หญิงผู้มาปลุกความเป็น ชายจากเณรคนหนึ่ง และผู้พูดฝากมาว่า แม่ยายพ่อตาเขาจะเรียกค่าสินสอดสักเพียงปลาย่างเข่งเดียวจะมีปัญญาหายให้เขาหรือ หนีจากวัดศรีต้นอาจารย์เข้ามากระเทาะความโง่เง่าจากจากสันดานออกไป ก็เข้ามาอยู่ในวัดบางกอก ก็ซึ่งอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ หนีหนีอะไรอีกหลายอย่างหนีความดูหมิ่นของเพื่อนร่วมบ้าง หนีความยากจนข้นแค้นหนีความโง่เง่าเต่าตุนแล้วก็พ้นมาได้หลายอย่างเหมือนกัน ยังอยากจะหนีอยู่อีกสักอย่างหนีไม่พ้นก็คืออดีตคือความทรงจำนี่แหละมันหนีไม่พ้นสักที ความคิดมันทำให้นอนไม่หลับ หรือเพราะนอนไม่หลับมันจึงต้องคิดอะไรทำนองนี้แหละ และเพราะความเหน็ดเหนื่อยวิตกกังวลแปลกถิ่นที่อยู่ อะไรจิปาถะก็รู้ไม่ได้ มันนอนไม่หลับ เสียงนกกระปูดมันก็ร้องก้องมาจากเวิ้งน้ำฝั่งนู้น ตามด้วยเสียงนกขวัก ร้องประสานเพรียกกันอยู่ท้องน้ำ ราวกับลูกคู่ มันร้องว่า กูวายกยกกูวายกยกกูวายกยกอย่างนี้ หลวงตาเผลอยิ้มออกมาในขณะนั้น เมื่อนึกถึงเสียงล้อเลียนแห่งนกกวัก ดังมาทางโน้นแล้วก็ได้ยินเสียง เหมือนคนคุยเกาอะไรอย่างแรงคึกคึกแควกแควกคึกคึกแควกแควกทางหัวนอน ค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นไปดูที่พลึงศาลาด้านหัวนอน เจ้าประคุณลุนช่อง ซวยแล้วไหมล่ะ ที่ไหนได้ หมาขี้เลื้อนมันเกาขี้เลื้อนน่ะ แม้มันนอนบนหัวกระบาลพระทีเดียวไฟสูงจริงๆหมานี่ เออพูดถึงเรื่องเพื่อนนอนนี้ใครๆก็ต้องยอมรับกันทั้งนั้นว่าเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะชีวิตตามวิสัยของชาวโลกผู้ครองเรือน แต่หากขาดเพื่อนนอนมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ ทีนี้สำหรับหลวงตาหรือว่าหลวงพี่หลวงน้าอื่นๆนั่น จะไปมีเพื่อนนอนแบบนั้นนะมันไม่ได้หรอกผิดวิสัย แล้วก็โดยเฉพาะหลวงตาก็ไม่ได้คิดที่จะมีชีวิตสมบูรณ์แบบอย่างชาวโลกเขาหรอก จึงไม่ได้พะวงนักในเรื่องอย่างนี้เกี่ยวกับเพื่อนนอน แต่ก็เคยมีเพื่อนนอนกับเขาบ้างเหมือนกัน ก็อย่างที่เล่ามานั่นแหละ ไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งแม้แต่เมื่อ ที่คราวก่อนโน้นก็เคยมีหมาขี้เลื้อนมานอนตรงหัวนอนแล้วมาเกาแควกๆอย่างคราวนี้เหมือนกัน แล้วก็คราวอื่นก็เคยมีเหมือนกันเพื่อนนอนที่เป็นผู้หญิงน่ะ แต่อายุสี่ห้าขวบเท่านั้น มันเป็นอุบัติเหตุมากกว่า คือแต่ก่อนนั้น ที่วัดโคกโพกรุงเก่าสมัยโน้น ทางไปมามันกันดารมาก เมื่อเทศแล้วก็กลับไปวัดไม่ทันดอกต้องค้างรอกับรุ่งเช้า ฝ่ายว่าท่านทายกศรัทธารับรองแข็งแรงนิมนต์ให้ไปจำวัดที่บ้าน จัดแจงแต่งห้องที่เคยนอน อันห้องนั้น หลานสาวของแกก็เคยนอนอยู่ด้วยกับทายกซึ่งมีฐานะเป็นตาของหลาน เมื่อหลวงตาหลับไปสักพักหนึ่งก็มาสะดุ้งตื่นในตอนดึก เพราะรู้สึกว่ามีใครเข้ามานอนด้วย ผมนี่ยาวเฟ้ยทีเดียว ตกใจสุดตัวลุกขึ้นนั่งค่อยๆมองเอ๊ะผมยาวๆนี่มันผู้หญิงนี่แต่ตัวน้อย ก็เลยส่งเสียงเอะอะขึ้น คนร่วมเรือนร่วมบ้านก็ตกใจตื่นขึ้นมาจุดไฟดูก็ขบขันหัวเราะกันใหญ่เมื่อทราบเรื่องทราบราว รุ่งขึ้นเช้าทายกก็ถวายหลานคนนี้ให้เป็นบุตรบุญธรรมของหลวงตาเสียเลยเพราะว่าอายุมันเพิ่งสี่ห้าขวบเท่านั้น เด็กมันเคยนอนห้องนั้น ทีนี้เอาไปนอนห้องอื่นตื่นขึ้นมากลางดึกก็เข้าไปนอนอย่างเดิมอีก เด็กไม่รู้ว่าเป็นพระหลวงตาเข้าไปนอนด้วยเพราะนึกว่า เป็นตาของเด็กซึ่งเป็นมัคคทายกวัดนั่นเองอนิจจาเอ้ยหลวงตา ก็เคยนอนคู่กับผู้หญิงเหมือนกัน แต่เด็กผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นสาวเป็นนางอะไรหรอก หลวงตาแกนอนยิ้มเหมือนคนบ้าครึ่งกึ่งดีในคืนนี้ ยิ้มกับความมืด ยิ้มกับความทรงจำเก่าๆที่แปลกๆวิตถาร ยิ้มให้แก่เพื่อนนอนที่ไม่เหมือนคนปกติคนอื่นเขา แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ตราบที่ยังมีชีวิตเร่ร่อนต้องไปเทศที่นั่นเทศที่นี่ยังจะต้องเจอเพื่อนนอนแบบพิสดารอย่างไหนอีก ความฟุ้งซ่านกับชะตากรรม ทำให้ต้องนอนฟังเสียงของเวลากลางคืนที่ริมแม่น้ำนั้นอย่างทรมาน อยากแต่หลับมันก็ไม่หลับ ไม่เคยสำเร็จเพราะความตั้งใจสักครั้งเดียว ลมดึกเริ่มพัดพาเอาความเย็นเข้ามาสัมผัสผิวหนัง และกระพือมุ้งที่อยู่ทางด้านตรงข้ามของศาลาให้ไหวพเยอพยาบ ฝ่ายว่าตีนมุ้งของผู้ที่นอนฝ่ายโน้นเขาช่างเหน็บไว้แน่นดีจึงไม่ปลิวไปตามแรงลม คงมีเสียงเพดานของมุ้งสะบัดพึบพับพึบพับ ตามกระแสลมบ้าง แต่ว่าคนที่นอนข้างในมุ้ง เขาก็นอนรู้สึกว่าช่างเป็นสุขเสียจริงๆไม่มีทำทีทำท่าว่าจะตื่นขึ้นมากลางดึกประการใด หรือว่า จะหนาวเหน็บสักแค่ไหนเขาก็นอนนิ่งเพราะเขาได้เปรียบหลวงตาด้วยเขามีผ้าห่มอุ่น เขาหลับสบายดีจริงน่าอิจฉานัก มันก็แปลก คนเราลงหลับได้ดีอย่างเต็มที่ก็เท่าว่าวางภาระอันหนักแสนหนักลงได้หมดเป็นการพักผ่อน ฉะนั้นความหลับ จึงเป็นความปราณีของธรรมชาติ แต่คืนนี้ ธรรมชาติไม่ปราณีหลวงตาให้หลับบ้างเลย นึกมานึกไป ก็นึกถึงผ้าห่ม ผ้าห่มคืนนี้ แม้จะเป็นผ้าเก่าๆใกล้จะเป็นผ้าขี้ริ้วในตอนนี้ถ้ามีสักผืนก็จะดีนะ มันกันหนาวกันยุง แต่ขณะนี้ไม่มีเลยมีแต่จีวรมันก็บางเต็มทีถึงอย่างไรก็พอห่อหุ้มร่างกายทุเลาความหนาวกันยุงได้บ้างเล็กๆน้อยๆเผลอหลับออกไปเมื่อไหร่ไม่รู้สิพอจะหลับขึ้นมา หลวงตามารู้สึกตัวอีกวาระหนึ่งเมื่อมีใครมาดึงชายจีวรหนักๆแล้วก็บ่นพึมพำอยู่ทางเบื้องปลายเท้า หลวงตาจึงเลิกจีวรที่คลุมศีรษะออกลืมตา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดช่องโหว่ของพุ่มสะเดาเข้ามาใส่ดวงตา สว่างแล้วหรือนี่เออเหลียวไปรอบๆกายก็เห็นมีภิกษุสองรูป กับประสกสีกาและเด็กอีกสี่ห้าคนมายืนเลียงลดหลั่นกันไป ทุกคนก็พากันเพ่งจ้องมองหลวงตาด้วยสีหน้าแสดงความประหลาด ทำให้หลวงตาต้องรีบลุกจากที่นอนรวบย่ามที่ใช้ต่างหมอนคลำดูด้วยความห่วงใย เห็นทุกอย่างในย่ามเรียบร้อยเป็นปกติค่อยสบายใจหน่อย เงยหน้าขึ้นมองคนโน้นทีคนนี้ครั้ง แล้วก็ทักทายเขาด้วย ใบหน้ายิ้มยิ้มต่อจากนั้น ก็ฝาดสายตามองไปยังเพื่อนนอนร่วมกันเมื่อคืนนี้แห่งเพไลศาลาด้านโน้น ก็เห็นเขายังกางมุงอยู่กางมุ้งอยู่ปกติ เขานอนอย่างเดิมท่านั้นช่างไม่รู้สึกเมื่อยซะเลย นี่ท่านมานอนที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ ภิกษุผู้มีอายุถามขึ้นด้วยใบหน้าตื่นๆผมมานอนนี่ตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มเห็นจะได้ครับไอ้จะขึ้นไปบนกุฏิก็เกรงจะเป็นการรบกวนจึงขอถือวิสาสะอาศัยนอนที่ศาลานี่ หลวงตาตอบอย่างเสงี่ยมเจียมตน ทั้งพระประสกสีกาต่างก็มองหน้ากันหลอกแหลก คนหนึ่งทำหน้ายิ้มกลิ่มพูดว่า ท่านรู้ไหมครับ ว่าท่านนอนอยู่กับใครนะเมื่อคืนนี้ ภิกษุหนึ่งถามพร้อมกับชี้ไปที่มุ้ง ผมไม่ได้รบกวนเขาหรอกครับเกรงใจเขาเหมือนกันหลวงตาตอบรวบรัดเพื่อให้สอรู้ถึงความเป็นผู้มีมารยาทดี เขาไม่เกรงใจใครต่อไปอีกแล้วล่ะครับภิกษุรูปนั้นพูดอย่างสมบัติสำนวน อ้าวทำไมล่ะครับหลวงน้อง ก็ลุงเย็นแกตายตั้งแต่เย็นวานนี้ จัดการเอาลงหีบไม่ทันจึงได้ทิ้งเอาตั้งไว้ที่ศาลานี้ก่อนว่าเช้านี้ว่าจะจัดการใส่ลูกหีบไปบำเพ็ญกุศลในโรงทึมต่อไปนะครับ เฮ้อ เมื่อคืนนี้ โอ้ มีเพื่อนนอนแต่ว่า โอ้ยบรู <laughs> ก็ไม่ต้องบอกก็ได้ ว่าคืนทั้งคืนเมื่อคืนที่แล้ว หลวงตากันมีเพื่อนนอนเป็นใคร